ต้องบอกว่าวันนี้เป็นเกมที่ค่อนข้างที่จะสนุกนะครับนะไม่ว่าจะเป็นเกมที่เราเตรียมมาเล่นเองแล้วก็ตราดเองก็เตรียมมาพอสมควรเลยนะครับเราก็พอรู้ว่า ทีมของเรานะครับมันมีแนวทางการเล่นแล้วก็อีกอย่างคือเรายึดในการเล่นปรัชญาของทีมเป็นหลักนะครับเพราะฉะนั้นต้องบอกว่าน้องๆวันนี้ค่อนข้างทำรายละเอียดของเกมได้ดีนะครับโดยเฉพาะเรื่องของจังหวะหลายๆจังหวะนะครับไม่ว่าเป็นลูก pressing เองนะครับหรือว่าทำ counter press เองนะครับโดยเฉพาะจังหวะ transition ที่เราเกือบจะได้ประตูและได้ประตูนะครับนะก็ต้องชื่นชมตรงนี้ว่าความแม่นในการเล่นเนี่ยมันจะต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ยังมีการบ้านที่ผมไปทำอีกเยอะพอสมควรเหมือนกันนะครับเพราะว่าเราต้องการรักษาระยะนะครับไม่ว่าจะเป็นในตารางเองหรือว่าในการแข่งขันเองนะครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณน้องๆนะครับขอบคุณกองเชียร์นะครับหรือ ผู้เล่นคนที่สิบสองนะครับที่เชียร์อยู่ที่แพร่ด้วยนะครับวันนี้ก็ต้องต้องขอบคุณมากๆนะครับยังก็ขออนุญาตพูดเมืองนะ <laughs> ก็ขอบคุณนะครับพี่น้องเมืองแพร่ตีมาเชียร์กันตีสนามแล้วก็มาเชียร์กันอยู่ตีตราดนะครับแล้วก็ขอบคุณทางบ้านตัวเองนะครับที่เอาใจช่วยเขาขอบคุณกำลังใจทุกกำลังใจนะครับผมเองแล้วก็น้องแล้วก็ผู้บริหารเองนะครับยังคงมุ่งมั่นแล้วก็มี passion ในการเล่นต่อไปนะครับเขาจะทำอันดับในปีนี้ให้ดีสุดนะครับเพื่อแฟนบอลแล้วก็ พี่น้องเมืองแพร่ทุกคนนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือขอให้กำลังใจนะครับพี่น้องบ้านเฮาชาวเชียงรายนะครับที่ข้างในน้ำท่วมอยู่ไม่ว่าจะเป็นแม่สายเองหรือว่าในเมืองเองนะครับวันนี้ก็ ส่งกำลังใจให้ผมในตัวแทนของ คนเหนือนะครับตัวแทนของทีม PhraeUnited นะครับขอให้กำลังใจนะครับพี่น้องชาวเชียงรายแล้วก็ ขอให้ผ่านวิกฤตนี้ไปนะครับ เป็นกำลังใจนะครับนะขอบคุณนะครับก็ขอบคุณมากๆสำหรับการเชียร์ในวันนี้แล้วก็หำยางก็คือ ขอมอบสามแต้มนี้นะครับให้พี่น้องชาวเมืองแพร่ทุกคนนะครับขอบคุณมากครับ